ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนสำหรับสายฟรีนะครับ ใครบอกว่าสายฟรีซื้อ addon ไม่ได้ ซื้อได้เหมือนกันนะครับผม เป็นแอดออนฟรีนะครับผมที่อยู่ในร้านค้า Marketplace นะครับ จะเป็นแอดออนมังกรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมหน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย มาเริ่มจากมังกรตัวแรกครับผม อันนี้น่าจะเป็นมังกรไฟนะครับผม เพราะว่าของกินมันก็คือ magma block ก็มีแค่มังกรไฟเท่านั้นแหละที่กิน magma block เอ้า bug เหรออ๋อ นี่ไงมาละ ก็คือเราจะเอา magma block ให้มันกินนะครับผม กินให้มันโตแล้วเราค่อยขึ้นขี่มันได้ครับผม พอมันโตแล้วใช่ไหมเราก็เอาอานม้ามาใส่ครับผม อานม้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็กดที่3ขีดด้านล่าง แล้วก็เอา saddle ใส่ นี่ครับผม ส่วนวิธีบินก็ให้กดกระโดดรอบเดียวนะครับผม อย่ากด2รอบนะ ให้กดรอบเดียวนะครับผม ให้กดค้างอะไรครับ ส่วนวิธีการใช้ skill ก็ให้กดค้างไปที่หน้าจอกดตรงไหนก็ได้ครับ โอเค แล้วมันลงยังไงวะ เขาต้องกดย่อใช่ไหม มันลงยังไง อ๋อ <laughs> โอเคลงได้ละ โอเค โอเค นี่นะครับผมสำหรับหน้าตามังกรไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลย มาเริ่มดูตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวขอปรับก่อนมันมืด โอเค มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นน่าจะเป็นมังกรอะไร เดี๋ยวไปดูกัน กินเนื้อเน่าด้วย ตรงนี้ แล้วก็เอาเนื้อเน่าให้มันกินครับผม แล้วเราก็จะได้ตัวประมาณนี้ครับผม อ๋อ มันเป็นมังกรกระดูกครับผม อย่างนี้อย่างงี้ฮะ ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับผม นี่ครับผมสำหรับหน้าตามันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย น่ากลัวยังไงไม่รู้นะว่าไหม ผมว่าถ้าทำเป็นซีรีส์เนี่ย น่าจะสนุกนะ ก็คือตามเก็บมังกรทั้ง8สายพันธุ์ เฮ้ย น่าสนแฮะ เก็บมังกรทั้ง8สายพันธุ์เลยเหรอวะ โอ้ต้องไปตามหาที่แบบเยอะเยอะมากกว่าจะเจอหมดทุกตัวอะมาดูตัวที่3นะครับผม ก็คือจะเป็น น่าจะเป็นมังกรของ trader นะครับ มีเขาด้วย โอเคครับไปดูตัวต่อไปครับผม ส่วนนี้น่าจะเป็นคนขายพวกชิ้นส่วนของมังกรนี่แหละ เพราะว่าเราต้องซื้อกับมันแล้วเราค่อยไปสร้างมังกรอีกทีหนึ่ง ถ้าใครอยากเลี้ยงมังกรนะ ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงก็ไปตามหาตามไบโอมเลยครับผม มันมีเยอะอยู่แล้ว มาดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ เราดูกันว่าจะเป็นมังกรอะไรนะครับ กินข้าวด้วย น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกพืชใช่ไหม จะเป็นมังกรแบบไหนวะ ขอดูหน่อยสิ หน้าตาเองเป็นยังไงเอ่ย คล้ายๆกับมังกรอะไรอะ อุ้ย น่ากลัวจัง อ๋อ นี่ครับผม ส่วน ตัวนี้ก็จะมีเขาด้านบนนิดนึง แล้วก็มีปีกเล็กๆนะครับผม โอเค ไปดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็อะไรวะ อ๋อ จำไม่ได้ นี่ตัวนี้ครับผม น่าจะเป็นมังกรไฟนะครับ เพราะว่ากินแท่งเบสครับ เอ้ย กินเบสครับผม blaze powder นี่ครับผม ผมชอบมังกรไฟนะ ผมชอบมากเลยเพราะมันสวย ดูนะ เห็นไหมครับ นี่คือมังกรไฟนะครับผม โคตรสวย ผมบอกเลยเห็นปะ สวยมาก โคตรสวยอะ ดูหน้าตาดิ ยังสวยอะ นี่คือหน้าตาของมังกรไฟนะครับผม แล้วก็มีปีกสวยๆ โอ้โคตรอลังการนะบอกเลย โอเค ไปดู ตัวต่อไปครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับสายพันธุ์นกนะครับผม อันนี้กินเมล็ด ข้าวนะครับผม แล้วก็เอาข้าวให้มันกินนะครับ ทุกตัวมันจะบอกในไข่นะว่ามันกินอะไร ต้องไปอ่านเอาในไข่นะครับผม อันนี้ก็ให้อาหารมันก็เป็นคล้ายๆกับนกนะครับผม เป็นคล้ายๆกับมังกรนกนะครับ สวยนะ ผมชอบสีสันนะ สวยมากเลย นี่ add-on ฟรีจริงๆเหรอ ผมถามจริงโคตรสวยอ่ะ ปากก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ไปดูอันต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น มังกรน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับผม เอาเนื้อแกะให้มันกินนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาเนื้อแกะให้มันกินครับผม จากนั้นก็ให้อาหารมัน แล้วก็มันก็จะโตอย่างนี้เลย จะเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับ นี่จะมี ลำตัวจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีเขาสีดำ แล้วก็ มีตรงคอใหญ่ๆด้วยอะฮะ แล้วก็มีปีกสวยๆ มี2ปีกนะ โอเค ไปดู ตัวต่อไปครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวเขาเก็บไปต่อ ตัวนี้ครับผมกินแอปเปิลนะครับ น่าจะเป็น เกี่ยวกับสายพันธุ์อะไรเอ่ย ดูก่อน กินแอปเปิลนะครับ ตัวเล็กโคตรน่ารักอ่ะ อุ้ย สีสันสวยมาก เฮ้ย เอาจริงดิ สวยมาก จะเป็น เกี่ยวกับสายพันธุ์พืชหรือเปล่า โคตรสวยอ่ะ ผมชอบตัวนี้นะ แต่ว่าสีมันเขียวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ผมชอบมังกรไฟซะมากกว่า แต่ว่า ไอตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับผม โอเค ไปดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้นะฮะ จะเป็นมังกรไฟเหมือนกันครับผม ไหนดูหน่อยสิหน้าตาอีกเป็นยังไงเอ่ย ให้เนื้อแซลมอนมันนะครับผม แล้วก็ให้อาหารมัน กดที่ฟีดอะ ฮะแล้วจากนั้นก็ให้มันนั่งอ่ะฮะ แล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไงครับผม ก็เป็นสไตล์มังกรน้ำแข็ง แล้วก็มีหางใหญ่ๆนะครับผม ก็เป็นตัวเล็กกว่าตัวนั้นนิดนึง ก็จะเป็นสีสันน้ำแข็งเลยครับผมตอนเนี้ย โอเคสำหรับมังกรก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม มาต่อไปก็เป็นชุดเกราะนะครับผม อันนี้คือชุดเกราะของมังกรไฟนะฮะ เดี๋ยว ดาบจะมีเอฟเฟกต์ติดตัวนะครับผม แล้วก็ชุดเกราะ ผมบอกเลยว่าชุดเกราะก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าผม ลืมใส่ให้ดู ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ เอาเป็นว่าดูดาบก็พอแล้วแหละ เพราะว่าดูดาบมันก็ ติดไฟเหมือนกัน เห็นไหม ดาบทุกอันมันจะมี stack ของมันนะครับผม แล้วก็จะมี เอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นชุดเกราะ Magma Block นะครับ เดี๋ยวดูหน่อยสิ แรงไหมเอ่ย อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ติดไฟด้วย แต่ว่า <laughs> ไม่ทำร้าย ก็เป็นมังกรน้ำแข็งอะเนาะ โอเค มาดูชุดเกราะที่3ครับผม ชุดเกราะที่3เป็นชุดเกราะน้ำแข็งนะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีผ้าคลุมด้านหลังด้วยนะครับ โอเค มาดูฟันหน่อย หุ้ย อ๋อ มันโดนตีหลายรอบนี่ ก็ มี เอฟเฟกต์พิเศษ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันติด buff อะไร รู้แค่ว่ามันมี ติดสถานะด้วย แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันติดสถานะอะไรนะครับผม มาดูดาบถัดไปครับผม ต่อไปก็เป็นชุดเกราะน้ำแข็งอีกรอบนะครับผม ก็เป็นชุดเกราะน้ำแข็งเกี่ยวกับธีมน้ำแข็งของตัวเมื่อกี้แหละ ตัวถัดไปที่ก่อนตัวน้ำแข็งเมื่อกี้ จะเป็นถือ อาวุธประมาณนี้แล้วก็มีปีกด้านหลังที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีเขาด้วย ไหนขอดูหน่อยซิว่ามีติดสถานะอะไรเอ่ย เดี๋ยวปรับก่อนมันมืด อ่ะฮะ แล้วก็ดู อุ้ย อ๋อ มันติดสายฟ้า อุ้ย ตัวนี้สวยมากผมชอบตัวนี้ติดไฟด้วย เอ้ย ไม่ใช่ ติดฟ้าผ่าด้วย สวยสวย สวยมากยอมรับเลย โอเค ไหนตีหนึ่งรอบสิ โดนฟ้าผ่าอีกแล้ว โอเค ไปดูชุดเกราะต่อไปครับผม มาดู ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย ตัวที่5นะครับผม 5หรือ4วะอ๋อ5 ตัวที่4 4 4ไม่ใช่5ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับผม จะเป็น คล้ายๆกับนกนะครับผม แล้วก็มาดูหน่อยซิว่ามันมีสถานะไหม มีสถานะเหมือนกันนะครับผม น่าจะเป็นติดพิษ คิดว่านะ นี่ครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ ก็คงจะแรงแหละเพราะว่าดาบมังกรเนาะ มาดูต่อไปชุดเกราะกระดูกนะครับผม ก็เป็น ได้มาจากการฆ่า มังกรกระดูก ส่วน damage ก็น่าจะแรงเหมือนกันแหละ น่าจะติดพิษด้วยครับผม คือดาบก็น่าจะแรงเอาเรื่องอยู่ โอเคงั้นไปดูดาบต่อไปครับผม อันนี้ชุดเกราะตัวที่ 7 นะครับผม ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยครับ สวยนะ แล้วก็มีดาบด้วย ไหนมาดูซิว่าติดสถานะไหม ดาบตัวนี้ไม่ติดสถานะนะครับ ก็จะเพิ่มจะมีแค่ damage แรงเฉยๆแต่ว่าจะไม่ติดสถานะนะ โอเค ไปดูดาบสุดท้ายครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับมัมมี่นะ <laughs> ทำไมชุดเกราะมันประมาณนี้มันตัวมันเล็กกว่าเพื่อนอะโอเคช่างมัน ไหนเขาดูหน่อยซิว่าแรงหรือเปล่าว่ามันติดสถานะไหม ติดไหม ติดสถานะนะครับผม น่าจะติดพิษนะครับ ดูจากที่มันเลื่อนรถแบบนี้ น่าจะติดพิษ โอเค ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับผมแบบชุดเกราะทุกอันที่มีอยู่ในนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของผมไว้หน่อยนะครับ แล้วก็เราดูคลิปต่อไปครับว่าผมจะทำ add-on อะไร เอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย